การเกิดเป็นมนุษย์จึงประเสริฐมากแบบนี้ สัตว์เดรัจฉานก็ทำไม่ได้ พวกกายทิพย์เทบุเทวดาทำได้อยู่แต่ต้องอาศัยมนุษย์ จนตลอดพรหมโลก ก็ต้องอาศัยมนุษย์ แม้บรมศาสดาเอกไปจำพรรษาที่ดาวดึงส์ ก็ต้องกลับมาบิณฑบาตที่ทวีปอุดรในโลกมนุษย์ การบิณฑบาตของพระองค์ไม่เคยที่จะบอกว่า งด เว้นวันไหนก็ตาม แม้ถึงวันที่จะ เข้าสู่ปณิพพาน พระองค์ก็บิณฑบาตครั้งสุดท้าย แล้วก็ฉัน ภัตครั้งสุดท้าย ของนายจุนทะแล้วก็ ถึงการอาพาธหนัก แล้วก็เข้าสู่พระนิพพาน พวกเราที่เป็นลูก เป็นเต้าของพระองค์หรือเป็น ถ้าพูดถึงว่า เป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ก็ต้องประพฤติแบบนั้น ถ้าไม่ประพฤติแบบนั้นก็แสดงว่า เรานอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัย หาใช่เป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไหม เพียงผ้าเหลือง ห่มไว้ก็ถือว่านี่คือพระตามประเพณีสมมุติแห่งชาวโลกที่ประพฤติปฏิบัติกัน แต่ธรรมวินัยไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร สมณะ ผู้นั้นที่แท้ตามธรรมตามวินัยก็คือผู้ที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้ว จึงเป็น สมณะที่เต็มภูมิ ภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร พระเถรเณรจีอุบาสกอุบาสิกาก็บัญญัติกลุ่มในภิกษุตัวนั้น พูดถึงถ้าแปลอย่างสวยงามตามธรรมตามวินัยก็จะเป็นอย่างนั้น เราก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นที่เรียกว่าภิกษุไม่มีผิด ถ้าพวกเราไม่เห็นภัยในวัฏสงสาร พวกเราก็ไม่ขวนขวายสร้างคุณงามความดีเพื่อตัวเองและเพื่อหมู่ญาติ ไม่คิดที่จะสร้างทานบารมี ไม่คิดที่จะสร้างศีลบารมีและไม่คิดที่จะสร้างภาวนาบารมี นับว่าเราเป็นหนึ่งในจำนวนนั้น ที่เรียกว่าภิกษุ คือผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร เชื่อเรื่องบุญเชื่อเรื่องบาป เชื่อเรื่องนรกสวรรค์เชื่อเรื่องพรหมโลก เชื่อเรื่องเมืองพระนิพพาน ตะเกียกตะกายขวนขวายอยู่ตามสติกำลังปัญญาของตัวเอง จะถือว่าหายากมากในปัจจุบันก็ไม่ผิดพูดคำนี้ ภิกษุเกิดแล้วในใจของพวกเรา ตั้งแต่เช้าจนเย็น จนถึงค่อนคืนและจนถึงสว่างอีกวันใหม่ หรือผู้ที่พร้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจแล้ว ผู้นั้นก็ตลอดตลอด เป็นนิจศีล รักษาศีลห้าตลอดเป็นนิจศีล รักษาศีลแปดตลอดเป็นนิจศีล ภาวนาตลอด ถ้าจะว่า ภาวนาตัวนี้อยู่ในกำลังแห่งศีลก็ไม่ผิด หรือจะพูดแยกออกมาว่า นิจภาวนาก็ไม่ผิดอีก ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำ ภาวนาตัวนี้จะรวมกลุ่มไปถึงอำนาจศีลถึงอำนาจทาน ยังจิตใจให้ ชุ่มเย็นตลอดตลอด ยังจิตใจให้สว่างไสวตลอด ยังความปลาบปลื้มยินดีให้กับวงศาคณาญาติที่เป็นวิญญาณ ที่ต้องการบุญต้องการกุศลกับพวกเรา ยากมากที่จะมีหนึ่งในจำนวนนั้นหนึ่งในล้าน หรือหนึ่งในหลายล้านล้าน ที่จะออกมาเพื่อสงเคราะห์สงหาญาติ นี่เราจึงภูมิใจว่าเราเป็นหนึ่งในจำนวนล้านล้านนั้น ถ้าพูดถึงภพทั้งสามทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพ เราก็เด่นในจำนวนหนึ่งนั้น จึงไม่สงสัยว่า บุญที่เราทำวันนี้จะสามารถสงเคราะห์สงหาญาติเราถึงขนาดไหน ญาติของพวกเราจะสามารถอยู่อย่างผาสุกเย็นใจถึงจะชั่วคู่ชั่วคราวด้วยบุพกรรมที่หนัก ของญาติเราก็ถือว่าเราได้สงเคราะห์แล้วซึ่งญาติ เบื้องต้นก็ตามท่ามกลางก็ตามบั้นปลายก็ตามถึงที่สุดด้วย ญาติอยู่ที่ไหนไหนในไตรโลกธาตุทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพ จะมา มากราบมาไหว้ หลวงปู่หลวงตาที่วัดป่าห้วยรินหรือไม่มาก็ตามอยู่ในไตรโลกธาตุนั้นๆที่เป็นญาติของพวกเราก็ต้องรับรู้ เพราะสายเลือดสายใหญ่ต้องยังอยู่ กระแสแห่งบุญก็ต้องครอบในไตรโลกธาตุเพื่อญาติญาติของพวกเรากลุ่มนั้น ให้ได้รับ ทั่วหน้ากัน นี่ คือคุณงามความดี ที่เราได้สร้างสมอบรมบารมีมา ที่เป็นเชื้อมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน และในอนาคตในภายภาคหน้าต่อไปจนกว่า เข้าถึงมรรคถึงผลถึงปณิพพาน บุญ บุญเท่านั้นที่จะยัง ให้จิตของสัตว์โลกนั้นชุ่มเย็น บาปเท่านั้นที่จะทำให้จิตของสัตว์โลก เร่าร้อน การละบาปเป็นบำเพ็ญบุญนั้นเป็นพุทธศาสนาที่สอนเป็นหลักธรรมคำสอนของพุทธเจ้า เดี๋ยวนี้เราก็พร้อม ดังที่พูดให้ฟังด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจมาเดี๋ยวนี้เราก็มาละบาปบำเพ็ญบุญ ฟังแล้วก็ให้มันชัดแจ้งลงไปในใจของพวกเธอทั้งหลายที่เป็นวิญญาณ ที่เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรก บุญภาวาสนาบารมีของพวกเธอไม่ได้ทำไว้ตั้งแต่ในอดีต มีผู้ที่ขวนขวาย หาสิ่งที่ดีๆให้พวกเธอพวกเธอก็ไม่ยอมรับ ด้วยทิฏฐิมานะหนึ่ง ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาหนึ่งหรือด้วยความ รู้เท่าไม่ถึงการเลยไปถึง ไปตามหมู่ตามพวกหนึ่ง กรรมตัวนั้นรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามก็จะส่งผลถึงพวกเธอ จึงได้รับซึ่งบาปอกุศลนั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่าญาติของพวกเธอพอมีสติกำลังปัญญาและบุญปาวาสนาบารมีอยู่ จึงพร้อมใจกันมาประพฤติปฏิบัติที่นี่ หรือกลุ่มที่ไม่มีญาติก็พึงฟังและก็น้อมลงสู่ที่ใจ นี่แหละคือบาปอกุศลที่พวกเธอได้ทำไว้ตั้งแต่ในอดีตหลายภพหลายชาติที่ผ่านมา นำพาให้พวกเธอตกระกำลำบาก หาความสุขไม่ได้ ชั่วกับชั่วกัน จะเรียกว่าพุทธันดรพวกเธอก็อยู่ นานกว่านั้นก็มีในนรก พุทธันดรหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วก็กลับลงนรกอีก พุทธันดรหนึ่งกลับขึ้นมาแล้วก็ โผล่ขึ้นมาแล้วก็กลับลงนรกอีก เหมือนกับเปรต สี่ตน ที่เรียกตามคาถาว่าทุสนาโสนั่นแหละ พุทธันดรหนึ่งก็ขึ้นมาครั้งหนึ่ง ถือตามบัญญัติก็ว่า ถ้าผ่อนหนักเป็นเบาบ้างก็แปดหมื่นปี ค่อยโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่ง ก็มาพูดคำเดียวกันนั่นแหละว่าทุสนาโส ถ้าว่ากลุ่มนั้นมีความทุกข์ มากกว่าพวกเธอหรือก็พินิจพิจารณาเอา นั่น คำที่ ไม่มีศีลไม่มีธรรม เกิดในตระกูลเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ด้วยข้าวของเงินทองที่มีเยอะ แม้พุทธเจ้าอุบัติขึ้น ให้พบทั้งสามได้กราบได้ไหว้ ก็ไม่สนใจใยดี ศีลไม่มีในใจของพวกเธอทั้งหลายทานไม่มีในใจของพวกเธอกลุ่มนั้น รวมกลุ่มกันสร้างความชั่ว เวลาตายจากมนุษย์ไปแล้วก็ ตกนรกขุมนั้น นี่คือความทุกข์ แห่งบาปอกุศลที่สัตว์โลกได้ประพฤติปฏิบัติ จะเป็นแบบนี้ไม่เหมือนบุญไม่เหมือนกุศล ที่มีแต่ความเย็น หาความเร่าร้อนไม่ได้ เย็นนั้นไม่ใช่เย็นจัด เย็นแบบที่บอกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เย็นพอดีพอดีในใจของผู้ประพฤติปฏิบัติ ในบุญในกุศลนั้นๆ พวกเธอมีแต่ความเร่าร้อนตลอดตลอดเมื่ออยู่ในนรกขุมนั้นๆ พอที่จะหายใจได้ชั่วคู่ชั่วคราวในวันที่เขาปล่อยขึ้นมา หาญาติไม่มี ก็ตกระกำลำบาก ผู้ที่มีญาติญาติไม่มาประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจใยดีกับการสร้างบุญสร้างกุศล พวกเธอก็ลำบากอีก พูดง่ายๆว่ามีญาติก็ลำบากหนึ่ง ไม่มีญาติก็ลำบากหนึ่ง แต่ถ้ามีญาติที่ดีเหมือนพระเจ้าพิมพิสารสาธุ นั่น ก็คือญาติที่ดี และก็ได้สงเคราะห์ญาติตามธรรมตามวินัย ผู้ไม่มีญาติก็พลอยที่จะ ได้เอิบอิ่มในกองบุญกองกุศลนั้นๆด้วย แต่ในสมัยปัจจุบันกลับหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่มี สิ่งนี้เข้าสู่จิตสู่ใจของสัตว์โลก ทำบุญก็ไม่อยู่ในธรรมในวินัย ศีล ก็ประพฤติปฏิบัติ ชนิดที่บอกว่า พึงพอใจที่ตัวเองประพฤติปฏิบัตินั้นๆทานก็เช่นเดียวกันภาวนาก็เช่นเดียวกัน หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ ถึงจะเดินจงกรมนั่งภาวนารักษาศีลจนตายไปก็ตาม รักษาศีลแบบคนเขาหนึ่ง ภาวนาแบบคนเขาหนึ่งทานแบบคนเขาหนึ่ง ผู้นี้จะไม่ได้อะไรเลย เปรียบเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ที่ไม่รู้จักว่าสิ่งไหนสมควรและไม่สมควร เราไม่ได้จัดเข้าไปในคนประเภทนั้น ประเภทพอที่มีสติกำลังปัญญาสงก็ทรงหาญาติได้อยู่ วิญญาณที่ตกระกำลำบากที่เป็นญาติ ก็พอที่จะได้รับอานิสงส์นั้นๆด้วยเช่นเดียวกัน พวกเธอก็พึงรับทราบที่เป็นวิญญาณ ฟังแล้วก็ให้ลงที่ใจของพวกเธอด้วย ถ้าเผื่อว่า กรรมที่พวกเธอสร้างมาตั้งแต่ในอดีตนั้น จืดจางไปบ้าง หรือถึงกาลเวลาแล้ว ธรรมก็จะสามารถไหลรวมลงสู่ที่ใจของพวกเธอ ให้หลุดให้พ้นเหมือนเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ไปเกิดในสถานที่ต่างๆมีพวกกายทิพย์เทบุตรเทวดาและมนุษย์เป็นต้น นี่คือสิ่งที่เลิศในพุทธศาสนาที่สอนเรื่องพวกนี้ อย่าพูดถึงความเมตตาสงสารของพระพุทธเจ้า ความเมตตาสงสารของสงฆ์สาวกนั้น ที่มีกับพวกเธอนั้นมากมายก่ายกองจนประมาณไม่ได้ ศาสนาอื่น ศาสนาอื่น ไม่รู้เรื่องของพวกนี้ เดรัจฉานวิชายิ่งหนัก มีแต่ปราบมีแต่ประทุษร้าย ทำให้พวกเธอวุ่นวายก่ายกอง